ครับสวัสดีครับกลับพบกับผมครับเล้ง TT Smile Car ครับผม วันนี้พามาดูภายในซับในของรถชนิดหนึ่งครับ ลองดูนะครับนี่เป็นโฟมฉีดเลยนะ เห็นอย่างนี้ไม่ใช่รถยุโรปนะครับ ปกติโฟมพวกนี้จะเห็นรถยุโรปเยอะนะครับ เป็นของดีนะนี่คือของดีมาก ยังไม่เฉลยครับเอาดูหลังคาก่อนนี่ครับ เราถอดล้างมาอย่างนี้เลยนะฮะงานเขาดีมากเนี่ยดูผ้าซับหลังคานี่ดีดีเลยนะครับ เฉลยครับรถอะไรครับเอ่ยแอนแอนแอนนี่ครับ เอ็ม จี สาม ครับ เอ็ม จี สาม ผมว่าใครได้ลองขับรับรองชอบ ชอบแน่นอนผมยังชอบเลย แต่ติดด้วยว่ามันเป็นแบรนด์รองนะครับ คนอาจจะกลัวมือสอง ลองดูภายในครับ คันนี้เรารื้ออย่างนี้เลยนะฮะ เจ้าของทำกาแฟหก นี่เลยครับ ถอดรูปเงาะซะเอี่ยมอ่องเลย คอนโซลน้องคอนโซลหน้ามันมาเป็นชุด เวลารื้อปุ๊บมันออกมาเป็นชุดครับ มันเลยต้องออกมาด้วยนะฮะ เห็นไหมเอ่ยข้างในเป็นยังไงบ้าง คันนี้เป็นตัวซันรูฟด้วยเหรอ ใช่ด้วยเนาะ โอ้โหรื้อซะเละเลย ไม่บางคนบอกรื้อเละ บางคนบอกรื้อสวย นี่ครับ เดี๋ยวน้องพึ่งลองมาดูนี่แต่ละชิ้น โหมันเยอะมากเนาะ นี่เลยรื้อมาจริงๆทั้งคันนะครับ ไม่ได้หลอกอะไรเลย นี่ลำโพง tweeter ติดมาอย่างนี้เลย ของเขาดีนะฮะ เอ็ม จี คือถ้าแต่ว่ามันคนอาจจะนิยมน้อยหน่อยนะครับ แต่เนี่ยจากการที่รื้อทำมาเนี่ยฮะ ภายในดีมาก ประกอบแต่ละชิ้นเนี่ยดีมาก จุดยึดแต่ละแต่ละชิ้นเนี่ยเยอะหลายจุด รถเนี่ยไม่ต้องครอบแคบครอบแคบเลยนะครับ ดูภายในคันนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยว เรามาดูโครงสร้างคันนี้เลยครับ ใครกำลังจะหาซื้อ เอ็ม จี สาม อยู่นะครับ ดูคลิปนี้เลย ก่อนซื้อต้องดู ดูแล้วจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ เฉลยแนวข้อสอบอ่ะน้องคุณพึ่ง เอาตรงไหนก่อน เริ่มที่ไหนก่อนเลย เอาเริ่มฝาหน้า ฝาหน้า อ่า ฝาหน้าคันนี้นะครับ มีการแก้ไขมาดูน็อตได้ ดูน็อตเลยนะครับ ใครตามผมในคลิปจะเห็นว่าน็อตเวลาไขเป็นยังไงนะฮะ นี่ ตรงไหนจะเห็นชัด ตรงนี้เห็นชัดไหมครับคุณน้องพึ่ง อันนี้เป็นฝาหน้านะครับ นี่ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมเนาะ เห็นไหมฮะ ระหว่างสันน็อตเนี่ย มันเหมือนมีรอยสะเก็ดสะเก็ด มันมีการแต้มสีรอบที่สองครับ นะฮะ อ่า อย่างเงี้ยคือฝากระโปรงเนี่ยเคยถอดออกมา ถอดจากอะไร อ่า เราดูคานหน้าประกอบครับ คานหน้าเนี่ยไม่มีชนเลย ผมถามเจ้าของรถแล้ว เคลมมาครั้งหนึ่งครับ เคลมฝากระโปรงหน้ามาชิ้นหนึ่งครับ น้องเหมียว น้องเหมียวขึ้นไปครับ อ้าว ตามดูต่อกันครับ นี่ อ้าวดูนี่ก่อนครับ อันนี้ซุ้มล้อน็อตจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ เล็บดำไหมเนี่ยผม <laughs> นี่นะครับน็อตไม่เคยไข น่าจะเห็นอยู่เนาะพยายามผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนี้เนาะ อ้าวคานหน้านี่เลยครับคานหน้า เอ็ม จี ตัวนี้เป็นอย่างนี้เลย นี่คือเดิมเดี้ย อันนี้เป็นตัวปรับตั้งฝากระโปรงนะครับสูงต่ำ อืม อ้าวคานตัวขวาเป็นอย่างนี้ สองข้างตรงข้ามกันนะครับเหมือนกัน ต่อไปดูประตู ดูฝั่งนอกไหมตรงนี้จะมืดหรือเปล่า แอนแอนแอนนี่ครับขอบประตู ตะเข็บตามนี้เลยนะครับนะ บอกกันอีกครั้งหนึ่งครับ ดูก่อนซื้อ เอ็ม จี สาม ดูคลิปนี้แล้วเทียบเคียงได้เลยนะฮะ จะได้รู้ว่าตะเข็บแนวเป็นยังไงอ่าน็อตประตูหลังเป็นยังไงนี่ครับ น็อตไม่มีรอยไขเลยนะครับน็อตหูหิ้ว นะฮะอ่าสติกเกอร์ชิ้นนี้นะครับต้องไม่มีละอองสีติด สติกเกอร์ต้องลอยนูนเด่นออกมาเลยนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามี ระยะ อ่าตะเข็บประตูหลังเป็นยังไง นี่ครับ ตะเข็บประตูหลังนะครับ ภาพอันนี้เป็นหน้างานจริงไม่ได้จัดฉากอะไรทั้งนั้นนะครับ สถานที่อาจจะดูแล้ว ไม่ไม่ค่อยสวยหรูแต่คือของจริงเราทำจริงหมดเลย อ่าประตูซ้ายประตูหน้าประตูหลังเป็นอย่างนี้ น็อตหูหิ้วฝาหลังนี่ครับ มับ ไม่มีรอยไขนะครับน็อต นี่เลยอ่าเดี๋ยวพาดูตะเข็บฝาท้ายหน่อย เดี๋ยวผมดึงลงมาให้ใกล้ๆโอ้หรือว่านี่เลย ที่เป็นกระจกนะนี่แนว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 ขอบ ข้างบนที่เบิ้ลเป็นกระจกนะครับ นี่เลยนะครับแนว อ่าดูแนวฝาท้ายเป็นแบบนี้ นะครับ อ่า สรุปจบ ประตูสองข้างเป็นเหมือนกัน ฝาท้ายตะเข็บเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้ถ่ายตะเข็บฝากระโปรงหรือยังเอ่ย ฝากระโปรงหน้า อ่ะมาดูตะเข็บฝากระโปรง เพราะว่าเขาเคลมสีด้านนอกครับตะเข็บเขาเป็นของเดิมหมด นะครับ เข้าใจว่า อู่สีหรือโชว์รูมเนี่ยอาจจะ ถอดแต่ฝาไปทำ นะฮะก็ก็ก็เข้าใจเราเข้าใจได้นะครับห้องอบหนึ่งห้องเนี่ยครับ ไอ้คันจะ เอารถเราทั้งคันเนี่ยเข้าไปอบเพื่อทำสีชิ้นเดียวเนี่ยครับมันไม่คุ้มค่าเขา นะครับเวลาทำสีเป็นชิ้นสองชิ้นเนี่ย ผมว่าไม่ว่าอู่สีหรือโชว์รูมนะครับโดยมากเนี่ยเขาก็ต้องเลือก เลือกที่จะ ถอดหลายๆชิ้นมาสมมติรถรถคันนี้ทำสามชิ้นนะฮะ รถอีกคันหนึ่งทำสองชิ้นอีกคันหนึ่งทำฝาท้ายอีกคันหนึ่งทำฝาหน้า ถ้าเขาก็ต้อง save cost save ค่าใช้จ่ายนะครับพ่นเสร็จปุ๊บนำพวกนี้ไปอบ เป็นหลายๆคันรวมกันนะครับเสร็จปุ๊บก็เอาประกอบใส่ อันนี้ต้องส่วนหนึ่งต้องเห็นใจอู่สีด้วยนะครับเพราะเคลมแค่ชิ้นเดียวไอ้คันจะเอารถทั้งคันเข้าไปอบ เพื่อทำชิ้นเดียวเนี่ยมันไม่คุ้มค่าเขานะฮะ นะครับก็ ทวนอีกครั้งครับ ใครกำลังหาซื้อ เอ็ม จี สาม อยู่นะครับตัวนี้ ตัวนี้ขายครับเดี๋ยวลูกค้าจะขายจริงๆแล้วเป็นลูกค้าเก่าเรามาให้เราทำมาให้ทางร้านทำความสะอาดให้ แต่ตอนนี้ลูกค้าบอกแล้วว่าจะขายอ่ะก็เดี๋ยวเราทำเสร็จปุ๊บเรามาลงรีวิวอีกทีนึงนะครับอันนี้มาให้ดูความสะอาดอ่ะใครต้องการลดความสะอาดหรืออย่างนี้เลยนะครับ ขับ เอ็ม จี สาม อยู่เราทำได้นี่คือตัวซันรูฟนะครับเรารื้อได้เลย สะอาดแน่นอนไม่ต้องห่วง นะครับสนใจความสะอาดเบอร์นี้ติดต่อคุณน้ำผึ้งครับ ที่เบอร์ ศูนย์แปดสาม นะครับ ศูนย์แปดสาม สี่สี่สี่ สี่สี่เก้าสี่ นะครับคุณน้ำผึ้งเป็นตากล้องอยู่ตอนนี้นะครับ นี่เบาะ เบาะเราก็ถอดได้แต่ถ่ายไม่ทันประกอบเข้าไปหมดแล้ว นะครับประกอบคืนหมดแล้วครับถลกเราถลกเบาะออกมาหมดเลย เบาะ ไม่ทันพอดีน้องเขาประกอบเข้าไปก่อนนะครับ หรือปุ๊บสะอาดแน่นอนถอดรูปเงาะแล้วคุณจะได้รถใหม่เลย นะครับค่าใช้จ่ายคุยกันที่หน้างาน นะฮะ สำหรับวันนี้ ต้องลาก่อนนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับความสะอาดอย่างนี้เราทำได้จริงนะครับ รื้อออกมาเลยนะครับความยากความง่ายแล้วแต่หน้างานความสกปรกก็ต้องว่ากันนะครับผมติดต่อที่ ที ที Smile Car ศูนย์แปดสาม สี่สี่สี่ สี่สี่เก้าสี่ นะครับน้องพึ่งที่เป็นตากล้องอยู่หรือติดต่อผมครับ ศูนย์แปดสาม สองสองสอง สองสองห้าสอง นะครับยินดีตอบข้อซักถามนะครับบริการเต็มที่ครับผมครับสวัสดีครับ